สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ใครกำลังมองหารถเก๋งอีโคคาร์ที่ทั้งประหยัดแรงและสวยโฉบเฉี่ยวแบบนี้ วันนี้มีเจ้าตัวนี้มาบอกเลยคุ้มมากนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2020 NISSAN ALMERA 1.0 VL Turbo ตัวท็อปไม่ 40,000 นิสสัน อัลเมร่าครับโฉมใหม่นะฮะปี 2020 นะคันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วย วันนี้ได้ตัวท็อปเลยนะ 1.0 VL Turbo ออกห้างป้ายแดงนี่ 639,000 บาท ปีผลิตเนี่ย 2019 ก็จริงนะฮะ แต่ว่าตอนเขาเปิดตัวส่วนใหญ่จะขายกันต้นปี 2020 คันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะ แต่ว่าก็ผ่านการเก็บสีกันมาบ้างจากเจ้าของเดิม ที่เราจะให้ดูนี่คือเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลยนะฮะ เราเพิ่งล้างเสร็จเราเอามาให้ดูกันเลยนะฮะว่าสีสันสภาพจะสวยงามขนาดไหนมาโลโก้ก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้ นะฮะเป็นพลาสติกครอบแบบนี้แล้วก็ด้านในเป็น รังผึ้งนะครับสีดำด้านๆนะฮะแล้วก็มีโครเมียมล้อมกรอบนะสวยมาก ไฟหน้าเป็น โคมอะไร LED ด้วยนะฮะสวยมากโคมไฟใสปิ๊งเลย มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้นะฮะมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับสำหรับฝาโปรงกันก่อนนะฮะสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลย นะเป็นสีแดงสวยงาม ออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายใช้ได้นะครับ ดูแล้วก็เรียบร้อยดีนะฮะคงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วสำหรับชิ้นนี้ก็ไปตามนี้ได้เลยพอไปก็ยังบางใช้ได้นะครับกันชนสีสันก็ใช้ได้ นะครับ แต่ที่ดูแล้วถลอกหน่อยก็คือพวกลิ้นตรงนี้เดี๋ยวเก็บสีให้นะครับ เฉพาะส่วนที่เป็นสีดำเงาละกัน ส่วนที่เป็นสีแดงถือว่าโอเค สีสันยังสวยดูดี ฝั่งนี้ใช้ได้ ฝั่งนี้ไปตามนี้เลยนะครับ แถบขวาสีสัน ก็สวยนะครับ แถบขวาก็ใช้ได้ นะฮะดูแล้วไม่ได้มีรอยอะไรใหญ่โตมากมาย นะครับอันนี้อะไรอ๋อไม่ใช่อันนี้ขนนก <laughs> โอเคสีสันวันนี้แถบขวาสวยใช้ได้นะเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันนะครับมือจับมี Smart Entry ให้ด้วยนะครับแล้วก็เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันศาสตร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับกระจกข้างสีสันก็เรียบร้อยนะฮะมีไฟเลี้ยวมีกล้อง360องศานะครับหลังคาสีสันก็เรียบร้อยเช่นกันดูแล้วก็สวยดูดีเคาะไปก็จัดว่ายังบางนะครับล้อกันต่อนะครับก็จะเป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะครับ แล้วก็แม็กเนื้อเดิมลายเดิมสเปคเดิมโรงงานแม็กอัลลอยสีเทาสวยมากไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นมิชลินนะครับ Energy นะฮะ XM2 เบอร์ 19565R15 นะครับ ปียางก็ใช้ได้นะฮะ22 ก็กลางๆดอกยังเหลือเยอะครับ ดอกยังค่อนข้างลึกใช้ได้ยังสวยได้อีกสัก2ปีสบายๆถ้าล้อหลังจะเป็นดัมเบรกนะฮะรุ่นนี้แม็กสวยนะครับทั้งหน้าหลังสมบูรณ์ดีไม่มีถลอกอะไรยางมิชลินนะฮะปี22ดอกสวยนะครับ เพราะว่าวิ่งไม่เยอะดอกนี้ยังสวยมากนะยังเต็มยังลึกได้อีก2ปี3ปีก็ยังได้นะสวยมากประตูขวาหลังเปิดมาแล้วแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบเลยนะครับ ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามนี่ครบทุกเม็ดเลยนะครับสวยงาม ซอกประตูก็สวยหมดนะฮะเดิมๆแห้งๆใสๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะครับเสากลางขวานะฮะขอบยางยังเหนียวใช้ได้ดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในนะหัวน็อตเดิมตัว R คมๆนะตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับสติกเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบทุกแผ่นแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ขวานะฮะผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถังก็ MNTBAAN ลงท้ายด้วย Z0001568 นะครับก็จะเป็นเครื่อง 1,000 cc นะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามเสาด้านหน้าขวานะฮะขอบยางเหนียวอีกแล้ว ดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม และอยู่ครบทุกเม็ดเลยซอกในแห้งสนิทนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนหนักอะไรนะครับมาต่อด้านหลังกันเลยนะฮะรุ่นนี้จะมีสปอยเลอร์แถมมาให้ทุกคันนะฮะเป็นสีดำนะฮะตัดกับตัวรถสีแดงแล้วดูดีมากสวยเลยกระจกด้านหลังก็ของเดิมโรงงานจากนิสสันฝาท้ายสีสันโอเคใช้ได้ นะฮะทั้งบนทั้งล่างโอเคนะยังสวยดูดีไฟท้ายก็สวยนะครับรุ่นนี้ ดูสวยมากนะครับไฟท้ายซ้ายขวาโอเคสวยลงตัวกันชนสีสันก็เรียบร้อย นะครับเจ้าของเดิมน่าจะเก็บสีมารอบคันก่อนมาขายเรานะฮะ ก็เลยวันนี้ค่อนข้างดูดีนะโอเคท่อนท้ายก็ไม่มีอะไรเปิดปิดฝาท้ายได้ด้วยรีโมท แบบนี้นะฮะ นี่ ตะเข็บด้านหลังเดิมหมดเลยครับแห้งสนิทเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามฝากระโปรงก็น็อตเดิมหมดทุกตัวนะฮะไม่มีขยับด้านหลังก็เดิมหมดนะฮะ แห้งๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นน็อตนี่เดิมหมดไม่มีถอดไม่มีขยับตะเข็บซ้ายขวาก็เดิมหมดนะทั้งซ้ายทั้งขวา อามุดเข้าไปด้านในก็สวยนะครับเดิมหมดเลยแห้งสนิทนะฮะของเดิมโรงงานหมดมีไฟส่องสว่างด้วยนะด้านหลังก็ถือว่ากว้างนะครับนี่ เป็นรถอีโคคาร์ที่คุ้มมากนี่ดูสิพื้นที่ด้านหลังนี่ไม่แพ้พวกเก๋งไซส์กลางเลยนะฮะจุสัมภาระได้เยอะมาก เจ้าของเดิมแถมถาดรองมาด้วยขอบคุณมากนะฮะแล้วพรมนี่สวยมากนะฮะด้านหลังนี่เนียนกริบเลยรุ่นนี้ไม่มีล้ออะไหล่ ทาง โรงงานจะแถมมาเป็นชุดซ่อมยาง แบบนี้ นะครับหน้าตาแบบนี้ อ่ะเวลาดูพื้นต้องหมุนกันนิดนึง อ้าวดูเลยฮะว่าโครงสร้างเดิมๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมไม่มีติดแก๊สอะไรทั้งนั้นนะฮะทุกอย่างแห้งสนิทเดิมจากโรงงานทุกจุดเลย ใสๆเลยนะครับมาต่อแถบสุดท้ายก็คือแถบซ้ายนะครับดูแล้วแถบนี้ก็ใช้ได้นะฮะสีสันสวยเนียนเรียบร้อยสรุปแล้วมีแค่ปลายๆกันชนด้านหน้านิดหนึ่งเท่านั้นเองที่เหลือไปตามนี้ได้เลยนะครับ ขอไปก็จัดว่ายังบางใช้ได้นะฮะกระจกข้างสีสันเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวกล้องรอบคันนะครับ Smart Entry มีให้2ฝั่งฟิล์มกันศาสตร์ยังสวยดูดีนะครับล้อก็สวยนะครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยางมิชลินนะฮะปี 22 ทั้ง4เส้นดอกก็ยังสวยมาก ยังเนียนกริบเลยนะฮะดอกยังลึกยังเต็มนะครับล้อหน้าซ้ายก็สวยเช่นกันนะครับคันนี้ถือว่าขับฝีมือมากไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยนะครับยางมิชลินปี 22 ดอกก็ยังเต็มๆนะยังสวยใช้ได้ประตูหลังซ้ายเปิดมาแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีนะครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ เสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมตัว L คมๆเลยน็อตเดิมไม่ขยับตัว L คมกริบแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบซอกในแห้งสนิทเดิมๆหมดเลยนะภาษีต่อแล้วจ้าเมษาปีหน้าใช้กันยาวๆครับ กระจกเดิมๆ ของนิสสันฝั่งนี้มีไหม ไม่เห็นอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า มีไหม <laughs> อ้าวมีนะของเดิมโรงงานดูห้องเครื่องกันครับไปตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.0 หรือเครื่อง 1,000 นั่นเองนะฮะเป็นเทอร์โบนะครับก็เป็นเกียร์ CVT เหมือนเดิมนะฮะรอบนี้ก็ให้มา100แรงม้าเลยนะฮะเติมได้ถึง E20 ประหยัดถึง20 โลลิตรฮะเครื่องเล็กลงก็จริงแต่ว่าแรงขึ้นประหยัดขึ้นนะฮะไมล์แท้ 40,000 โลไม่เคยติดแก๊ส แก้มขวาน็อตเดิมแห้งสนิทเลยนะซับในสวยแห้งเลยลูกศรนี่คมกริบเลยแก้มขวาน็อตไม่ถอดไม่ขยับ ซุ้มล้อเบ้าโช้คสวยแห้งเม็ดอาร์คอยู่ครบ นี่จะสังเกตว่าด้านในจะผิวเทาขุ่นนะแล้วก็มีละอองสีตัวรถแลบเข้ามาแบบนี้อันนี้คือของเดิมโรงงานคันหน้ายังเหมือนเดิมนะคันหน้าจะเป็นสีเทาขุ่น รูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้ท่านถ้าไม่เกิน6เดือนก็ไปตามนี้ อันนี้เกินแล้ว แชสซีสวยแห้งเบ้าโช้คสวยเม็ดอาร์คอยู่ครบซับในแห้งสนิทนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยแก้มซ้ายมีถอดเก็บสีนิดหน่อยแต่ว่าตรงนี้ยังเดิมนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด น็อตตรงนี้ก็มีถอดเก็บสีนิดหน่อยฝาโปร่งเดิมนะครับน็อตไม่ถอดนี่น็อตไม่สะเทือนไม่ขยับตัวเลขคมๆเลยด้านใต้แห้งสนิทนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่น นะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยใส นะฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฝาโปร่งน็อตเดิมหมดนะฮะไม่ถอดไม่ขยับนะโอ้ถือว่าก็ยังค่อนข้างเดิมมากไมล์ 40,000 ด้วยเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อไปตัวนี้อเมร่าโฉมนี้นี่ต้องบอกว่าถึงจะท็อปก็จะให้เป็นแค่เบาะผ้านะครับ อันนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเลยแล้วกันนะไม่ขี้เกียจซักนะหุ้มให้เลยเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นหนังเทียมสีดำด้ายแดงมันจะได้เข้ากับคอนโซลด้านในนะฮะเบาะสีดำนี่ดูสวยดูสปอร์ตเลยแล้วก็ตัดกับด้ายแดงนี่เข้ากับตัวรถมากสวยเนียนกริบเลยนะฮะ แผงประตูก็สวยนะฮะแผงประตูนี่ นึกก่อนแผงประตูรู้สึกว่าน่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะสเปคมาแบบนี้ก็คือเป็นพลาสติกผสมหนังอยู่แล้วนะฮะ ก็คือแผงน่าจะไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับแล้วก็ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยนะครับด้านหลังฟิล์ม อะไรไม่รู้แต่สวยมากนะครับแผงประตูสวยดูดีนะฮะตัวเบาะเราจับหุ้มให้ด้านใหม่เลยเพราะฉะนั้นสวยเนียนตาสะอาดสะอ้านใหม่กริบนะฮะด้านหลังมี USB มาให้ช่องหนึ่งก็โอเคลองนั่งกันสิ่งหนึ่งที่ผมชอบใน Almera ก็คือความกว้างของห้องโดยสารนี่แหละครับเพราะว่า Gen 1นี่ผมว่ากว้างแล้วนะฮะ Gen 2ก็กว้างไม่แพ้กันนี่ขนาดถอยเบาะคนขับมาสุดแล้วเข่ายังไม่ติดเลยนะฮะเหลือๆเลยมีพื้นที่ขยับแข้งขยับขา สบายมากองศาการเอนก็ใช้ได้นะครับหลังคาก็ไม่เตี้ยจนเกินไปนั่งแล้วยังรู้สึกกว้างอยู่นะฮะแม้ว่าจะเป็นไซส์รถ อีโคคาร์แต่ถือว่ากว้างจริงๆนะครับเรียกว่าคุ้มมากๆนะครับสภาพเบาะก็สวยใสเนียนกริบอยู่แล้วนะเพราะเราจับหุ้มใหม่ๆเลยแผงประตูก็ของเดิมโรงงานทั้งหมดฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ก็ยังดูดีมากแผงประตูสวยเนียนกริบฟิล์มก็สวยหมดเลยเบาะสวยทุกตัวแน่นอนนะฮะใหม่กริบกริบเลยจ้าลองขับกันตัวท็อปกุญแจ Immobilizer หน้าตาแบบนี้กุญแจสำรองมีให้ท่านครบนะครับ เข้ามาแล้วเป็นปุ่ม Start เช่นเดิมนะรุ่นนี้ปุ่ม Start มาอยู่ตรงนี้ ไมล์ปัจจุบัน 43,000 โลก็ถือว่าน้อยมากนะครับกับปี 2020 นี่มีกราฟิกให้ดูหน่อย 43,000 โลโอ้โหน้อยสุดๆเปิดแอร์กันก่อนนะฮะเป็นแอร์ดิจิตอล ก็ปรับความแรงได้ 7 ระดับเช่นเคย ปรับทิศทางก็ดิจิตอล2ทิศทางนะฮะ ปรับอุณหภูมิก็ดิจิตอลเหมือนกันนะฮะ มีแอร์ auto ให้ด้วยนี่โอเคแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นพลาสติกสีเทาเข้มนะฮะ สวยมากเนียนใสเลยนะฮะแอร์แบ็กด้านหน้า 2 ใบที่เบาะข้างอีก 2 เสากลางอีก 2 เป็น 6 ลูกนะครับที่ผมเห็นนะฮะหน้าจอของเดิมตามสเปคโรงงานนะฮะ ก็มีภาษาไทยให้ด้วย เป็นระบบสัมผัสด้วยนี่สะดวกมากเลยนะฮะ เครื่องส่งเครื่องเสียง FM AM USB Bluetooth AUX Apple CarPlay นะฮะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เนาะ USB Wi-Fi ได้ป่ะ ไม่รู้นะฮะ Bluetooth เห็นมันมีสัญลักษณ์ มีกล้องรอบคันให้ด้วยนะฮะรุ่นนี้นี่กล้องจำลองภาพเสมือนจริง 360 องศาเฮ้ยมีกล้องหน้าด้วย นี่ตัวท็อปได้กล้องหน้าด้วยนะฮะ แล้วไม่พอได้กล้องหลังด้วยนี่ มีทั้งหลังมีทั้งหน้า สุดยอดเลยนะฮะด้านล่างก็มี USB AUX ให้มาด้วยนะฮะ แล้วก็ power outlet อันนี้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ตรงเกียร์เท่ขึ้นนะฮะ ดีไซน์เกียร์นี่จะแบบไม่ได้ดูโบราณเหมือน gen ที่แล้วจะดูแบบโฉบเฉี่ยวมากขึ้น แต่ยังเป็นเกียร์ CVT เหมือนเดิมนะฮะ คอนโซลตรงกลางสวยมาก เบรกมืออันนี้เหมือนเดิมนะฮะ ตามสไตล์รถเล็ก มีที่วางแก้วน้ำให้น่ารักน่ารัก2เนาะ ที่เท้าแขนนุ่มๆนะฮะ เป็นหนังเลื่อนไม่ได้ ด้านในอ้อมี USB มาให้อีกหนึ่งนะครับ ไม่มี Cruise Control นะฮะ รถเล็กก็จะมีเฉพาะ Multi เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ให้โลโก้นี่สวยมาก เนื้อพวงมาลัยดูดีนะฮะเป็นหนังนะครับ ปรับได้น่าจะ4หรือเปล่าลงขึ้น เอ้าได้4ทิศทางด้วยนะฮะ สุดยอดเยี่ยม กระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้ 1 บานคนขับนะฮะ central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าด้วย มี blind spot sensor ด้วยนี่ ออปชั่นเพียบเลย มี auto start auto stop ด้วยนะครับ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก ขอบพระคุณเจ้าของเดิมมากครับ แถมกล้องบันทึกหน้ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเสียบให้ดู ก็ถ้าแถมมาแล้วก็ไปตามนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่โอ้ไม่ธรรมดาด้วยนะ ของแบรนด์เนม Kenwood ไปตามนี้เลย เพดานนะครับ ตัวโคมไฟสวยขึ้น นะ gen แรกอาจจะดูเฉยๆ แต่ gen นี้ก็ดูเท่ขึ้นนะฮะ ด้านหน้าก็มีคู่หนึ่ง ตรงกลางอีก อันนี้เหมือนเดิม อ่ะ อันนี้ไม่เปลี่ยนเว้ย <laughs> ที่บังแดดให้มาค่อนข้างใหญ่มากนะ มีกระจกให้น่ารักน่ารักสองฝั่งนะครับ เพดานสวยครับ เป็นสักหลาดสีเทาเนียนกริบเลย ถือว่าใช้ค่อนข้างรักษานะครับ เจ้าของเดิมนะฮะดูแลรถดีมาก เข้านิสสันเช็คระยะเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวดูก่อนใบไหนคือใบสุดท้าย อันนี้ปี 67 น่าจะยังไม่สุดท้าย 67 เดือน 2 เดือน อันนี้น่าจะสุดท้ายปี 67 สิงหานะตอนนั้นเข้าไป 41,000 ขยับไปแค่ 2,000 โลเท่านั้นเองนะก็ถึงดิวครบกำหนดอ่ะเดี๋ยวเข้านิสสันให้ก่อนปล่อยรถนะครับ เก๊ะซ้ายนะ ดูซิมีอะไร โอ้โห อะไรครับเนี่ย ถุงยังชีพเหรอ เดี๋ยวดูก่อนอะไรเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็มีแฟ้มให้นะฮะนะโอ้โหเขายังไม่แกะมาจากซองเลยอ่ะพี่น้องเนี่ยดูดิ นะฮะยังไม่แกะจากซองเลยคู่มืออะไรเนี่ย นี่คู่มือหน้าจอนะฮะ นู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ โบชัวเต็มไปหมดเลยนะฮะ รวมถึงสมุด เข้าศูนย์ก็ยังมีครบนะฮะโอ้โหเก็บใส่ซองอย่างดีงาม นะฮะออกรถนี่กุมภาปี 2563 ก็คือ 2020 นะโมเดลนี้จะขายปี 20 ต้นปีกันหมดนะฮะตัวท็อปนะฮะ VL นะครับ นี่ VL แล้วก็เลขตัวถัง MNT นะฮะลงท้ายด้วย Z0001568 นะครับแล้วก็อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเครื่องยนต์ HRA 0001664E นะครับ อ่ะ ก็ไมล์แท้ 40,000 โลแน่นอนนะฮะเช็คประวัติให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้ลง book นะฮะก็ไม่ต้องไปซีเรียสเขาออนไลน์เข้าคอมหมด สำเนารถกันหน่อยนะคันนี้ปีผลิต 2019 นะฮะก็เป็นล็อตแรกๆเลยแต่มาขายจริงๆต้นปี 2020 นะจดทะเบียนเมษา 2020 ป้ายกรุงเทพนะครับสีแดงแรงฤทธิ์เลขตัวถัง MNT BAAN 18Z0001568 เครื่องยนต์ HRA 0001664E เบนซิน 3 สูบ 1,000 ซีซี 100 แรงม้าลองขับกันเลยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเครื่องยนต์พันเดียวนะฮะว่าจะเฟี้ยวขนาดไหนนะฮะพันเดียวแต่เป็นพันเทอร์โบ โอ้แรงเฮ้ยโอ้โหพุ่งกว่าโฉมที่แล้วเยอะเลยนะพวก 1,200นี่คนละเรื่องเลยนี่พันเดียวแต่ว่าเทอร์โบนี่โหพุ่งจี๊ดเลยนะ เรียกว่าขับนี่สนุกแน่นอนนะเบรกก็ยังโอเคนะช่วงล่างนี่ยังแน่นยังนุ่มใช้ได้เครื่องก็เป็น3สูบนะฮะ ก็จะไม่ได้เดินเรียบเท่า4สูบแต่เท่าที่ดูก็ใช้ได้นะฮะดีขึ้นกว่า gen ที่แล้วเยอะค่อนข้างเรียบนะฮะไม่สะท้านเหมือน gen ที่แล้วแล้วก็ห้องโดยสารถือว่ากว้างนั่งสบายนะครับแล้วก็ที่ชอบมากๆคือออปชันที่อัดเต็มเลยนะฮะทั้งกล้องหน้ากล้องหลังกล้องรอบทิศทางจำลองภาพเสมือนจริงพวงมาลัยก็ยังเบาเหมือนเดิมนะครับขับง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยววงเลี้ยวน่าจะคล่องตัวอยู่แล้วล่ะสำหรับรถสเปคนี้นะฮะเดี๋ยวจะกลับรถดูซิวงเลี้ยวเป็นไง ก็ค่อนข้างแคบใช้ได้นะช่วงล่างยังนุ่มยังแน่นมาก นะครับโอ้เหลือเหวี่ยงกันอย่างนี้เลยฮะนี่เหวี่ยงให้ดูเลยว่าเหลือจริงๆไม่ต้องโยกทีเดียวนี่พวงมาลัยก็ไม่ต้องหักหมดนะหักนิดเดียวก็ กลับรถกันง่ายๆอย่างนี้เลยนี่นะฮะสุดยอด เพราะฉะนั้นวันนี้นะใครอยากได้รถเก๋งไซส์เล็กที่ห้องโดยสารไม่เล็กจุสัมภาระได้เยอะประหยัดถึง 20 โลลิตรแล้วดูแลรักษาง่ายไซส์ขนาดกำลังพอเหมาะพอดีวิ่งได้ทั้งทางใกล้ทางไกลและมีความคล่องตัวนะฮะเข้าออกตอกซอกซอยมุดง่ายหาที่จอดง่ายแล้วราคาบอกเลยลงมาจากป้ายแดง เกือบครึ่งแล้วนะเดี๋ยวไปดูราคาพร้อมกันเลยไป อ้าวนิสสัน อัลเมร่าฮะ 1.0 เทอร์โบนะครับเป็นเครื่องตัวใหม่เครื่องเล็กลงก็จริงแต่ว่าแรงขึ้นประหยัดขึ้นถึงระดับ 20 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยนะวันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะแล้วก็เป็นรุ่นท็อปเลยหรือรุ่น 1.0 VL นั่นเองราคาออกห้างป้ายแดงนะ 639,000 บาทปกติ Walk in หน้าร้านนะฮะเราตั้งขายอยู่ 359,000 บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาเบาๆเราขายเพียง 339,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมผ่อนเริ่มต้นสบายๆ72 งวดตกเพียงงวดละ 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองหรือวันละ212 บาทเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนงบน้อยแต่อยากขับรถเก๋งที่ทั้งปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อยแล้วก็ได้ตัวท็อปแบบนี้ด้วยนอกจากนี้นะฮะยังมี warranty ให้ท่านเหมือนเดิมครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเราเอาศูนย์นิสสันให้ท่านด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย ได้ตัวท็อป VL นะได้ไมล์น้อย 40,000 โลได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอย่าช้าใครสนใจ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปใน Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com